ทีมข่าวฆ่าคอร์รัปชันสปริงนิวส์ได้รับข้อมูลตรวจสอบการทุจริตในการก่อสร้างหอน้ำประปาหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากที่มีการตรวจพบการก่อสร้างที่ผิดแบบส่งผลให้เกิดความเสียหายเนื่องจากสร้างแท้งน้ำแล้วเสร็จแต่ไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเทศบาลตำบลนาตาลมีการจัดสร้างโครงการสร้างระบบประปาผิวดินจำนวนสองโครงการรวมงบประมาณทั้งสิ้นกว่าเจ็ดล้านบาทโดยมีห้างหุ้นส่วนจำกัดยุทธชัยการโยธาเป็นผู้ประมูลงานได้แต่เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จพบการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบคณะกรรมการจึงไม่เซ็นรับมอบงานจากนั้นได้มีการส่งเรื่องต่อไปยังสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้ตรวจสอบเบื้องต้นตรวจพบการก่อสร้างระบบประปานี้ไม่เป็นไปตามแบบโครงการเกือบทุกขั้นตอนเช่นการสร้างเสารั้วก็ไม่พบการก่อสร้างระบบมอเตอร์สูบน้ำดิบสองชุดแต่ใช้งานได้แค่ชุดเดียวและการวางระบบท่อประปาหมู่บ้านที่เป็นเพียงแค่การนำท่อประปาเล็กมาวางฝังดินไว้เท่านั้นโดยที่ไม่มีระบบวิศวกรรมใดๆจนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีความเห็นให้ผู้ประมูลงานแก้ไขให้แล้วเสร็จและส่วนใดที่ไม่ดำเนินการให้คืนเงินให้ครบถ้วนหากไม่ดำเนินการขอให้เอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งหลังจากนี้ไปเราจะได้ติดตามตรวจสอบหาคนที่จะต้องรับผิดชอบเพื่อเอาผิดต่อไป